พวกคนโง่คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวยากจน กลัวตนเองจะหมดจะสิ้นกลัวตนเองจะยากจน แต่บัณฑิตชนผู้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยปัญญา กลัวตนเองจะยากจนจึงขวนขวายให้ทาน ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อย มีโอกาสก็ทำเก็บเล็กผสมน้อยตามโอกาสตามจังหวะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำให้ มันมากมายก่ายกอง หมายความว่าหาโอกาสหาเวลาอันเหมาะสม บางทีจำเป็นจะต้องเลือกอีกด้วยในการให้ทาน ถ้าอยากได้บุญ ให้ความอิ่มใจเบิกบานใจสบายใจ มีผลทางโภคะทางวัตถุ ไม่ต้องเลือกก็ได้ แต่ให้ทานด้วยศรัทธาด้วยความเลื่อมใส นัตถิจิตตังปสันนัมหิอปกานามทักขินา เมื่อจิตเลื่อมใสแล้วการ กระทำนั้นบุญนั้นจะชื่อว่าน้อยย่อมไม่มี แม้ว่าจะให้ของนั้นเป็นของน้อยๆแต่จะมีค่ามากล้นพ้นลำพันในจิตใจ เศรษฐีคนรวยอาจจะทำบุญแสนบาทเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่คนยากจน อาจจะทำบุญ5 บาท 10 บาทข้าวสักหม้อหนึ่งแกงสักหม้อหนึ่ง เป็นสิ่งที่เต็มอกเต็มใจเพราะหามาด้วยความบริสุทธิ์และหามาได้โดยยาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมากจะน้อยจึงบอกว่าเมื่อจิตเลื่อมใสและของทานนั้นบริสุทธิ์จิตใจบริสุทธิ์ ดังที่ท่านผู้เป็นประธานทายกพากล่าว บอกว่า เป็นของชอบธรรม ได้มาแล้วโดยธรรม น้อมบูชาพระรัตนตรัยน้อมถวายพระสงฆ์หมู่ใหญ่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลนุ่งขาวห่มขาวทั้งหลาย นั่นแหละเป็นสิ่งที่ได้มาโดยชอบธรรมแม้จะน้อยคนละเล็กละน้อยบัณฑิตก็สั่งสมกระทำสิ่งเหล่านั้น เพื่อชนะโลกทั้งสอง